ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการก้องซด
พชร์มูนะครับโอ้วันนี้แบบว่าเห็นหน้าพี่แล้วแบบว่ารู้สึกพูดติดติดขัดขัดเลยนะ
ครับผม ใช่ตื่นเต้นครับพี่โพสครับ
วันนี้พี่ก้องไม่มาพี่ก้องมีงานก็เลยให้น้องเจิ้นมาแทนนะครับก็
ใช่ครับ เจิ้นฮะ อีกหนึ่งวันครับ
พบกันนะครับ
ได้ครับ
ที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ทุกวันนะครับเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรง
ใช่ครับ
เป็นรายการที่พูดถึง อาหารอร่อยๆแล้วก็มูกัน แบบให้รู้ดำรู้แดงกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็รวมถึงเบรกแรกครับเราจะมาอัปเดตข่าวว่าช่วงนี้มีข่าวอะไรบ้าง
เออ ใช
พูดถึงช่วง่นี้นะพี่พศว่าไหมครับว่าช่วงนี้จะมีกลอุบายหลายอย่างออกมาหลอกคนมากเลยครับ
เราต้อง ใช่คนโกงเก่งกว่าคนธรรมดานะตอนนี้
เนาะพี่พศเนาะ
ใครโกงจะแบบว่า เก่งมากนะคนโกงเดี๋ยวนี้นะล่าสุดในผู้ชายรักสนุก
รักสนุก
รักสนุกถูกสาวประกาศขายบริการผ่านทวิตเตอร์
หืม
ขายกันอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวนี้
ก็คือแบบชงชางเลย
ขายผ่านมือถือเลย
ครับผม
นะก็หนุ่มอายุยี่สิบเก้านี่ก็คือขายผ่านไปโอนเงินไปให้เขาแต่จำนวนห้าหมื่นหก
ครับ ฮะ
ห้าหมื่นหก
เสียไปห้าหมื่นหก
ใช่
เฮ้ยผมว่ามันไม่ธรรมดาทำไมถึงต้องเสียห้าหมื่นหกครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนะครับก็คือเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยก็คือเรียกว่าช่วยหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า
อืม
เดินทางมาขอความช่วยเหลือนะครับจากเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับให้ช่วยติดตามเงินอย่างที่พี่พลได้พูดไปจำนวน ห้าหมื่นหกพัน นะฮะคืนจากสาวไซส์ไลน์ที่รู้จักใน
อืม
Twitter เรื่องราวคือนี่ฮะตนเองคือไปเจอผู้หญิงบริการนะครับผ่าน Twitter ตนเองจึงเข้าไปกดเพิ่มเพื่อนทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับแล้วมีการพูดคุยแล้วก็ตกลงราคากัน
น่า
ซึ่งราคาที่ตกลงอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่พศ
แล้วจริงๆราคาตกลงอยู่ที่หกพันไม่ใช่เหรอ
ราคาที่ตกลงนะครับถือราคาตกลงอยู่ที่
เท่าไหร่
หนึ่งพันสามร้อย เอา หนึ่งพันสามร้อย
พันสามเออพันสาม
โดยให้ให้ตนนะครับโอนจ่ายเงินมัดจำก่อนพันหนึ่งแล้วก็มาจ่ายหน้างาน
มีมัดจำด้วยเหรอ
จ่ายมัดจำก่อน
ฉันจะบอกให้เลยเตือนผู้ชายนะไอ้รูปที่เห็นในทวิตเตอร์หรือใน
ครับ
เฟซบุ๊กรูปจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไม่ใช่ไปเห็นเห็นรูปปุ๊บกระสันขึ้นมาทันทีรูปจริงคนจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยบางทีใครไปเอารูปคนอื่นมา
อ๋อ
พอมาเห็นอีตัวจริงไม่ตรงปกนี่ยิ่งแบบทรมานจิตใจนะ
หรือน้ำมืดตามัวพี่พศ
นี่รูปจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
น้ำมืดตามัวเปล่าชั่วโมงนั้นแล้ว
ผู้หญิงที่ไหนจะเอารูปตัวเองมาโพสต์แบบแบบแบบอันนี้เราไม่ได้ว่าน้องนะก็คือมันอาจจะมีจริงหรือไม่จริงก็ได้เอามาโพสต์แบบขายขายง่ายๆอย่างนี้เขาเรียกว่าขายขายบริการว่า
ครับ ขายบริการใช่ครับพี่พศ
เออแล้วแบบว่าโอนไปให้เขานะโดยมีการมัดจำด้วยนะหนึ่งพันบาท
ครับแล้วก็โดยที่นะครับทางผู้หญิงที่ขายบริการเนี่ยบอกว่าค่อยมาจ่ายหน้างานอีกสามร้อย
อีกสามพัน
สามร้อย
เอ้ยสามร้อย
ใช่ครับคือหลังจากที่ ผู้ชายคนนั้นนะครับโอนเงินไปแล้ว หนึ่งพัน บาทครับผู้หญิงก็ได้พูดคุยด้วยนะครับโดยให้ตนเข้าไปยืนยันตัวตนนะครับที่ไลน์มีแอดมินดูแล
มีไลฟ์สดป่ะเนี่ย
ไม่มีอันนี้อันนี้คือเหมือนผมว่าเป็นขบวนการ
จริงๆน่าจะไลฟ์สดเห็นหน้าก่อนนะถึงจะยอมจ่ายเงินพันหนึ่งก็เถอะ
เนาะ
เออไม่ใช่แบบหน้าเป็นอีเต้าหู้อีหมูอีหมาที่ไหน เอารูปคนอื่นมาแปะแล้วมา เรียกเงินคนอื่นพันหนึ่ง
ครับผม
ฉันว่าผู้ชายนะกำเงินไว้นะมือซ้ายกำเงินมือขวากำอย่างอื่นนะไม่เสียเงินด้วย
<laughs> คือช่วงนั้นผมว่านั่งมืดตามัวพี่พศนั่งมืดตามัวเนาะก็คือจริงๆแล้วนะครับก็คือมีการยืนยันตัวตนนะแล้วก็บอกว่าให้โอนค่ายืนยันตัวตนมา
อื ม
หกพัน เออถึงจะปล่อยตัวผู้หญิงเนี่ย
มึงมึงมึง
ที่ขายบริการไปหา
คิดค่าบริการพันสามแต่ค่ายืนยันตัวตนหกพัน
ใช่ครับ
ก็แบบมันก็สมควรแล้วมาที่จะโดนผู้หญิงหลอกอ่ะ
ใช่ครับโดยบอกว่านะครับคือที่หนักไปกว่านั้นนะพี่โพสก็คือโดยบอกว่ายืนยันตัวตนนะครับเพื่อให้ผู้หญิงไปหาแล้วนะครับโดยบอกว่าเงินส่วนนี้จะได้คืน
อื ม
จนเอ่อจนตนเองก็คือจึงโอนไปให้อีก นะฮะหมื่นสามเป็นค่ามัดจำเพื่อเปิดการยืนยันรหัสใช้งานอุ้ย
อืม
คือมันเป็นระบบเหรอพี่พี่โพส
มันแบบว่าเป็นระบบแบบแบบเขาเรียกว่าขายบริการแบบเป็นระบบต้องมีค่าประกันค่ามัดจำค่าอะไรแล้วคิดหรือว่าจะได้คืน
ครับ ซึ่งตัวผู้ชายบอกว่าก็คือตัวผู้ชายบอกว่าก็คือด้วยชั่วโมงนั้น
อืม
ชั่วโมงนั้นก็คือเลยโอนไปให้คือก็เชื่อหลงเชื่อว่าจะได้คืน
หมื่นสามถ้าเป็นถ้าเอากันจริงๆนะน้องได้หลายคนนะ
จริงเหรอพี่
เออหมื่นสามอ่ะ
ราคา หมื่นสามได้หลายคนเลยเหรอ
หลายคน
หลายคนเลยใช่ไหม
มันก็มีมันก็มีมันก็มีแบบแบบใช้ได้ถูกๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับผม ซึ่งนะครับ
แต่นี้น้องไม่น่าไปโอนน่ะแล้วค่ามัดจำก็เป็นยังยืนยันอีกรหัสใช้งานโดยบอกว่าเงินส่วนนี้จะได้คืน
ครับ
ไม่มีทาง เงินไปอยู่ในกระเป๋าเขาแล้วเนี่ยไม่มีทางจะมีการกระเด็นออกมาหรอก
นะครับ ก็คือง่ายๆคือก็
แล้วบอกว่าให้โอนเพิ่มอีกสามหมื่นหก
สามหมื่นหก
ก็โอนมึงเป็นอะไรของมึง
คือ คือแต่ตัวผู้ชายไม่ได้เปิดหน้าใช่ไหมคือผมเข้าใจ
ผู้ชายเป็นอะไรเนี่ย
บางทีชั่วโมงนั้นพี่พศ มันก็คืออาจจะเหนื่อยล้าหรือเปล่า
ห้าหมื่นห้าภายในสิบนาที
ห้าหมื่นห้าภายในสิบนาที
ก็โอนไปอีกไง
อ๋อ
ก็บอกแล้วให้เอาเงินห้าหมื่นห้ากำไว้แล้วมือขวากำอย่างอื่นไม่ต้องเสียเงินแล้วเนี่ยโดนหลอกแล้วเป็นยังไงไปเดือดร้อนไอ้สายไหมอีกเนี่ย
<laughs> ใช่ครับซึ่ง
เออ
ก่อนที่ผู้เสียหายนะครับตัวเองคือตอนผู้เสียหายรู้แล้วว่าตัวเองถูกหลอกแน่นอนจึงได้โทรศัพท์ไปหาแอดมินด้วยนะพี่โพสนะครับแล้วบอกว่าผมไม่มีเงินแล้วครับตนเองจึงร้องไห้เพราะว่าทางแอดมินบอกว่าให้โอนเงินเพิ่มเพื่อที่จะได้เงินคืนมีการโทรไปหาแอดมินนะผมไม่มีเงินแล้วผมไม่มีเงินแล้วแล้วไปร้องไห้กับแอดมินด้วยนะครับ
อื ม ใครเขาจะสงสารเขาไม่สงสารหรอกเขาจะหัวเราะเยาะ
และซึ่งแอดมินก็ปลอบประโลมนะโดยการไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้เนี่ยไปหาเงินมาเพิ่มอีก สามหมื่นหกพัน เดี๋ยวได้เงินคืนแน่นอน ก็คือหลอกไปเรื่อยๆพี่พศ
อายุยี่สิบเก้าเลยนะถ้าอายุสิบเก้า สิบแปด สิบหกอะไรยังค่อยนี่ยี่สิบเก้าแล้วมันต้องต้องรู้แล้วว่าโดนหลอก
ครับผมคือแต่สุดท้ายนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือทางตัวแอดมินก็ยังไม่ปล่อยตัวผู้ผู้หญิงออกมา
อืม เชื่อเรื่องแบบนี้คนสมัยนี้มันน่าจะคิดกันคิดกันคิดได้แล้วล่ะบอกพันสามมันกลายเป็นสามพันสี่พันอีกสี่หมื่นห้าหมื่นอีกมันไม่ได้แล้วอ่ะก็ดูแลตัวเองกันดีๆแล้วกันสังคมสมัยนี้มันตัวตัวหลอกตัวโกงมันเยอะมันเก่งกว่าเรา
ครับ
มันฉลาดสรุปแล้วพวกเราโง่ใช่ไหมถึงไปเชื่อโอนเงินให้เขาเนี่ย
เขา ด้วยหน้ามืดตามัวชั่วโมงนั้นหน้ามืดตามัว
ไม่น่าตื้อแต่กูหน้ามืดกูยังกำมือเลยอ่ะ
<laughs> อ่ะ
ไปดูไทยนี่ดีกว่าเซ็นทรัล
ครับผม
เสียดายเงิน
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เป็นเซ็นทรัลไม่เสียดายเงิน
ครับผมนะครับมา
ไอ้ข่าวเมื่อกี้เนี่ย
ครับมาถึงงานนี้ดีกว่า ครับ
Thailand J Food Festival สองพันยี่สิบสอง นะครับยืนหนึ่งเรื่องกินเจ
ใช่ครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สี่ ตุลาคมนี้นะครับเริ่มเทศกาลกินเจแล้วที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศ
ครับ
ชวนกินเจแบบเน้นสุขภาพอิ่มเจอิ่มใจเทศกาลเจปีนี้เตรียมได้ใส่บุญสุขภาพอร่อยไปกับสุดยอดเมนูชื่อดังจาก
ครับผม
ห้าพัน รายการและร้านค้าที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ
ครับเด็ด ใช่ครับ
ตอบโจทย์การกินทุกสไตล์ทั้งเมนูต้นตำรับหายากเจเมนูเจ สารพัดสารเพเฮฮากันมาที่เซ็นทรัลทุกสาขาทั่ว ประเทศนะครับอิ่มเจได้บุญด้วยนะครับ
ใช่ครับ นอกจากงานนี้นะครับจะได้นำเสนอเมนูอาหารเจนะครับในรูปแบบร่วมสมัยและพี่พลนะอย่างนี้ครับงานนี้ยังได้อิ่มใจด้วยกับอิ่มบุญด้วยในการ
อ่า อืม
มีกิจกรรมบริจาคโลหิต
เซ็นทรัลพระรามสอง
ใช่ครับมีบริจาค
จะมีการเชิญหลวงปู่โจชื่อกง
ครับ ครับ
องค์ทองไหว้ขอพรเรื่องสุขภาพศาลเจ้าอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีจากตลาดน้อยเยาวราชมาประดิษฐานมาเขาเรียกมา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 ตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลบางนาสำหรับอู่ปูโจทือกงองค์ดำนะครับอัญเชิญจากประเทศจีนพระรามสามก็มีไม่น้อยหน้ากวนอิมหัด
อ๋อ อ๋อ
กวนพระแม่เขาไม่เรียกเจ้าแม่นะ
เขาเรียกว่าพระแม่
พระแม่
พระแม่กวนอิมพันหัตถ์
ใช่ไหมเขาไม่เรียกเจ้าแม่นะเพราะว่าเพราะกวนอิมเป็นเป็นไม่ได้เป็นเจ้าแม่นะเป็น
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์เออกวนอิมพัน
ใช่ครับพระโพธิสัตว์กวนอิม
พันหัตถ์
ครับ
อัญเชิญจากประเทศจีน
ครับผม
พันมือกันนะคนจะเข้าใจมากกว่านะพันหัตถ์
ได้ใช่ครับ
อ่ะเราก็นับถือเหมือนกันนะพระแม่กวนอิมเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตสักการะเจ้าแม่กวนอิมเสริมสิริมงคลให้ชีวิตอย่าลืมไปนะครับตั้งแต่วันที่
ซึ่ง
ยี่สิบหก กันยาถึง สี่ ตุลาคมนี้เซ็นทรัลทุกสาขานะครับใครมี The One Card เพียงโชว์ แอปพลิเคชันนะครับรับยันศาลเจ้าโจซือกงตลาดน้อยจำนวนหนึ่งใบต่อหนึ่งสมาชิกแสดงใบเสร็จ
ครับ
ห้าร้อยบาทขึ้นไปรวมใบเสร็จทั้งหมดสองใบรับฟรีดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นขนาดหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรเฮ้ยหนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตร
มิลลิลิตรครับ ทีนี้บอกครับงานนี้ครับด้วยรวบรวมอาหารแล้วก็ทั้งอิ่มบุญอิ่มใจด้วยนั่นเองครับแล้วก็อิ่มท้องนั่นเองครับกับงานนี้เลย
อืม โอเคตอนนี้เราเบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปไหนกันนะ
ช่วงหน้าครับเราจะไปมูกันหรือว่าไปทานอาหารอร่อยๆอ๋อพรุ่ง
ไปไหน อาจารย์เปิ้ลสักลายมือ
สักลายมือ
สักลายมือให้ชีวิตดีขึ้นไง
ครับ
นี่ยังแสบมืออยู่เลย
พริก
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูอาจารย์เปิ้ลสักลายมือกันดีกว่านะครับแล้วก็เบรกต่อไปเรามีโคตรน้ำส้มที่อร่อยที่สุดในโลกมาให้ท่านผู้ชมได้ชิมกันในรายการเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันสักครู่ครับ
ครับ ครับ สักครู่ครับ
ก้องซดพชร์มู อ่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาเจาะลึกถึงความเชื่อด้านศาสตร์ของการสักลายมือนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ารายการเราเนี่ยไม่ได้ชี้แนะแนะนำให้หลงงมงายนะครับเพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยยุคสมัยนี้ที่ทุกคนดิ้นรนนะครับทุกก้าวเดินของชีวิตต้องพึ่งตัวเองนะครับแต่ในทางกลับกันการมูเตลูกับการความเชื่อเนี่ยที่คู่ขนานกันกับการใช้ชีวิตมาตลอดคนก็เลยแห่ไปมูเตลูกันตามความเชื่อแบบไม่ขาดสายนะครับ
ห้า อืม คือจะบอกก่อนนะพี่พศตอนนี้นะคนเนี่ยมูนะมูก็ทำมาหากินมูก็ทำมาหากิน
มูนุ่นมูจนแบบว่า
คือถ้าเกิดคุณมูแล้วคุณไม่ทำมาหากินคุณก็ไม่รวยมูด้วยทำมาหากินด้วยยิ่งรวย
ใช่ ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคำว่าลายมือคนตกอับ
อ้าว
เส้นวาสนาจม
อะไรวะเนี่ย
โง่เฮงคนไม่เจริญ
โอ้
ลายมือยุ่งเหยิงชีวิตยุ่งยาก
my god
อ่าแล้วก็วันนี้เราจะมาหาคำตอบกับสาวสวยคนเก่งที่หลายคนเรียกกันว่าเธอว่าอาจารย์เปิ้ลสุมารีเลิศวิไลนะครับ
เออ
ตัวแม่แห่งวงการสักลายมือเสริมดวงเศรษฐี
เออ
แต่ที่ได้มากกว่าแค่การมุตรูของอาจารย์เปิ้ลคือความศรัทธาแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตอย่างถูกวิธีที่ไม่ได้พึ่งแค่ดวงเราไปพบกับอาจารย์เปิ้ลกันเลยดีกว่าเพราะเราเตรียมมือมาแล้ว
อ่า อ่ะไปเลย นี่
คือสักเต็มที่เลย
วันนี้พจน์อานนท์จะสักเองครั้งแรกของชีวิตเท่ากับ
สักเองเลย
อาจารย์เปิ้ลจะเปิดซิงพจน์อานนท์
ใช่
อ่ะไปไปหาอาจารย์กัน
ไม่ดังไม่ดังให้มันรู้ไปเราไปเจออาจารย์เปิ้ลเลยดีกว่า
แล้ว อาจารย์เปิ้ล สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับโอ้นี่
อาจารย์เปิ้ล
นี่อาจารย์เปิ้ลเหรอ
พี่พจน์ต้องจำหน้าและดูการแต่งตัว
โอ้ นึกว่าศิลปินเกาหลีสวยอย่างนี้นี่เองเรียกน้องเปิ้ลได้ไหม
สวยอย่างนี้เอง เออน้อง
คุณเปิ้
ได้ค่ะ
เปิ้ล
ลดีกว่า
เออเรียกคุณเปิ้ลแล้วกัน
ได้เรียกน้องก็ได้ค่ะ
คุณเปิ้ล หมอเปิ้ลแล้วกันการสักลายมือเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้จริงเหรอ
จริงไม่จริงก็ชีวิตเปิ้ลนี่แหละค่ะ เป็นตัวอย่าง จนมากพี่ หนูก็วิ่งตลาดนัด
เหรอ
ขายเสื้อผ้าขายของ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
พลิกชีวิตได้ยังไงมามามาสักลายมือได้ยังไง
ก็ตอนนั้นคือกำลังจะเปิดร้านสักคิ้ว พอได้ก็เลยสึกต้องเรียนต้องไปเรียน
อ๋อ
พอไปเรียนแล้วอุ๊ยชอบจังศาสตร์เนี้ย เราก็เรียนเรื่องศาสตร์ลายมือเรียนการดูดวง เรียนโง่เฮง
อืม
เรียนตำราทุกอย่างไหว้อะไรแล้วรวย
โอ้ โอ้
คือเราเรียนแล้วเราชอบมากเลย
มันก็เลยอินไป
อืม
มันก็อินไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
แล้วทีนี้ เราเปิดร้านสักคิ้วเนี่ยเพราะว่าเราคิดว่าเอ้ยคิ้วหนึ่งหัวน่ะสี่ห้าพัน
อืม อืม
เออฉันดีกว่าฉันขายผ้าทั้งวันฉันได้แค่สองพันเงี้ย
อืมเมื่อก่อนตอนที่เปิดตลาดนัดขายได้กี่บาท
สองพันเอาตรงๆเยอะสุดคือสองหมื่นแต่มันขายได้แค่สองวันหักค่ารถผ่อนรถหมื่นกว่าค่าเช่าร้านหมื่นกว่ามันก็หมดมันไม่เหลือ
ตอนนั้นก็ลำบากมานิดนึงเนาะ
ใช่พี่แล้วถ้าฝนตกภูเก็ตเนาะเวลาฝนตกมันตกแบบเนี้ยตก
อ๋ออยู่ภูเก็ตเราเป็นคนใต้ภูเก็ตเดี๋ยว
ใช่ มันตกทุก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
วัน
พอหน้าเนี่ยโรงพยาบาลอะไร
พี่พศ คนละเรื่องอ่ะแล้วกลับมาสักได้ยังไงพอสักคิ้วเสร็จปุ๊บ
นั่งหัวเราะ คือช่วงที่เรียนสักคิ้วน่ะ ตอนที่เราอยากเปิดอะเพราะคิ้วมันแพงคนหนึ่งห้าพันอย่างเงี้ยเราก็แบบเออดีกว่าฉันนั่งขายผ้าทั้งวันอีกแล้วถ้าฝน
อืม
อืม
ตกฉันก็ไม่ได้ขายเงินก็ไม่มีอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
ก็เลยเออสักคิ้วดีกว่าก็เลยไปเรียน
อืม
ช่วงที่เรียนเนี่ย ร้านมันดันแข่งกันลดราคา
อืม
อืม
เหลือ
สักคิ้วละสี่พัน
จากสี่พันเหลือห้าร้อยเหลือพันอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
ฉันอุตส่าห์อยากเปลี่ยนชีวิตแล้วนะทำไมโชคชะตาใจร้ายกับฉันจังแบบคิดในใจอ่ะ
แล้วมันสักลายมือได้ยังไง
ก็นี่ไงก็เรียนศาสตร์ลายมือมาเรียนการดูดวงเฮ้ยถ้าเกิดว่าเส้นน่ะมันมีผลต่อชีวิตจริงๆอ่ะ
อืมอืม
เราก็ต้องช่วยตัวเองก่อนไหม
ใช่
คิดแบบนี้นะ
ถามหน่อยลายมือนี่คือชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้
ใช
เกิด่มายังไงเป็นอย่างนั้น
ใช่หนูคิดแบบนั้นมาก่อน
ใช่ อืมนี่แล้วการเร่งดวงมันคืออะไรเร่ง
อืม
ก็นี่ไงพี่หนูก็คิดว่าเอ้าถ้าเส้นมันช่วยได้จริงเนาะเวลาเราเรียนศาสตร์ลายมือเส้นนี้ช่วยวาสนาเส้นนี้ช่วยการเงินเส้นนี้ช่วยเมตตา
ดวง อืม เราก็ขีดให้มันไปอย่างนี้เลยใช่ไหม
เราก็คิดว่าอะถ้าเส้นมันช่วยได้จริงอ้าวฉันจะลองเทสกับตัวเองเนาะ
อืม
อ่า
ขอเถอะขอขอให้ลูกค้าสักคิ้วเยอะตอนนั้นคิดอย่างนั้นก็เลยสักลงเส้นการงานการเงินให้ตัว
เหรอ
ฮะ
เอง
อืม
แต่หนูเห็นเพื่อนสักมาจากวัดอะเนาะหรือว่าเพื่อนไปกรีดมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราไม่เอาอะมันสีแดงติดถาวรเราเป็นคนหน้าหนูสวยไหมคะ
อืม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 
สวยมาก
สวย
หนูรักสวยรักงาม
สวยกว่าพี่
เออ
หนูก็หนูก็เลยกลัวว่ามือหนูอาจจะสกปรก
เออ
อ่า
เราก็แบบเออศึกษาว่าต้องทำยังไงที่ไม่ให้สีแดงมันติดถาวรเราก็เลยลองกับตัวเองแล้วก็ใช้สีสักแพง
เออ อ่า
อ่า
สีมันมีหลายเกรดเราก็เลือกเกรดที่ไม่ซึมเข้าสู่ผิวถ้าสีสักเกรดถูกอะผิวมันจะดูดไงแพงแค่ไหนฉันก็เอา
อืม
อ่า
แต่ขอของดี
ขอของดีนะ
ไอ้สักที่มือเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับดวงคนเราได้ไง
ก็เราไปสักเส้นไงคะใช่ไหม
สมมติเขาบอกเส้นนี้เส้นวาสนาหนูก็ลากไปเลย
หนู
หมอเปิ้ลต้องรู้ว่าดวงอ่ะต้องสักตรงไหนอายกตัวอย่างคือของกล้องเนี้ยของกล้องเนี้ยต้องสักอะไรเพิ่ม
ใช่เส้น พี่อะลายลายมือน่ะเห็นไหมพี่มันแค่แบบนี่ขนาดเส้นพี่ขาดนะ
อืม
คดไปคดมาเนี่ย
ยังเป็นซูเปอร์สตาร์ขนาดนี้นะ
พี่ยังเป็นซุปเปอร์สตาร์ขนาดนี้เลยแต่ถ้าเส้นดีด้วยล่ะก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ที่เหนื่อยเท่าเดิมแต่ได้เงินเยอะขึ้น
Never die อย่างเรื่องความรักเนี่ย
ให้มันไปไกลๆเถอะอย่าไปเอาเลยเดี๋ยวมันมาช่วยใช้เงิน
เอาเงิน
อ่
ซื้อกินไปก่อนเนาะ
อ่ะเนี่ยของของพี่พจน์
งั้นเอา
ของพี่พศโอ้ในเส้นวาสนาพี่พศเนาะข้างนี้ดีแต่ว่าข้างนี้เลี้ยวไปลงร่องจริงๆด้วยอ๋อ
อืม อืมแล้วต้องแก้พี่ยังไง
ไม่ค่ะเราก็แค่ในเส้นที่ดีของลูกค้าเนี่ยเปิ้ลจะไม่ยุ่งเราดูว่าเส้นไหนที่ขาดอยู่หรือไม่ตรงเราก็แค่ตึ๊ดมาให้นิดนึง
นิดนึงจากนี้คือกระตุ้นให้มันยิ่งเฮงขึ้น
ถูกให้ให้มันได้อีกความเชื่อส่วนบุคคลค่ะแต่เชื่อมาก
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ให้ให้มันให้มันเออจริงเหมือนกันไม่เชื่อไม่มา
ไม่ดูชีวิตหนูสิหนูถึงบอกทุกคนตลอดว่าไม่งั้นลูกค้าหนูไม่เยอะ
อืม
ทุกคนน่ะในเฟซเขาติดตามเราอ่ะเขาเห็นตั้งแต่เราหอบผ้าตอกตอกไลฟ์สดผ้าอยู่ทุกวันทุกวันน่ะพี่ดูสิเรามีมาขนาดนี้ได้มันไม่ใช่
อืม
นั่นก็เหมือนรวม
เรื่องบังเอิญนะ
น่าเสียดายจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะตอนนี้รายการหมดเวลาแล้วนะคะครั้งหน้ามาติดตามกันต่อนะคะว่าลายมือแบบไหนสักแล้วจะเสริมดวงตามความเชื่อตามตำรับอาจารย์เปิ้ลสักลายมือเศรษฐีนะคะส่วนช่วงหน้าค่ะไปพบกันในสตูดิโอดีกว่านะคะมีสิ่งดีรออยู่ค่ะ ก้องซด
พชร์มู นี่หมดเลย นี่แหละเรียกอ้าว
ครับผม
นี่ชีโบชีเบวันนี้เรายกร้านน้ำส้ม
<laughs> ครับผม
โคตรส้ม
ครับผม
มาไว้ในสตูกันเลยนะครับสำหรับรายการก้องซดพชร์มูเพราะว่าน้ำส้มร้านนี้เป็นน้ำส้มที่แบบว่า เพียวคือน้ำส้มเพียวนี่คือเพียวสุดๆคือน้ำส้มคั้นสดๆจากลูกเลย
ครับผม ใช่ครับ แล้วก็ไม่มีสารกันบูดด้วยครับพี่พศ
นะครับ ไม่มีไม่มีวันนี้เรามาคุณอะไรนะ
ใช่ครับ คุณ
ป๊อปครับ
คุณป๊อปนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากเจ้าของร้านนะครับ
คุณป๊อป
คุณป๊อปมาเองเลย
เออ
ครับ
สวัสดีคร
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ครับคุณป๊อปโอ้โหน่าทานมาก
สวัสดีครับคุณป๊อปครับ อย่างที่บอกไปว่าร้านนี้คือจุดเด่นคือใช้ส้มสด
อืม
แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะครับ
ใช่มาส้มสายสามพันเลยนะเธอ
แล้วก็ สามสามสายพันธุ์เลยใช่ไหมครับ
ส้มเขียวหวานส้มน้ำผึ้งส้มสายน้ำผึ้งแล้วก็ส้มโชกุนนะครับพร้อมเนื้อส้มชิ้นโตๆนะครับเต็มคำเลยแล้วก็ไม่ผสมหัวเชื้อไม่มีสารกันบูดเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะคุยเรื่องน้ำส้มกันเราเราเราโทรเบอร์โทรศัพท์ก่อนไหมว่าสั่งยังไงมีขายที่ไหนอะไรขึ้นมาเลยนะครับช่องทางติดตามน้ำส้มก็มี
ครับ ครับ ครับผม ได้เลย ครับผม
ไลน์นะครับแอดโค้ดส้มนะครับแล้วก็ ไอ จี โค้ดส้ม
Official ครับ
เออ อ่านภาษาอังกฤษหน่อยเซ
อ่า ไอ จี ครับโคส้ม Official ครับ แล้วก็ Facebook นะครับโคส้มส้มโคด
อ่า
โคตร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 ครับ
โคตร ส้มโคตรโคตรนะครับ
ใช่หรือ
ครับผม
นะครับคือเดี๋ยวทีนะครับ
เลย
Facebook นะครับโคส้มส้มโคตรโคตรนะครับ
มีส่ง มีส่งทางบ้านด้วยง่ายๆเลยสแกน คิว อาร์ code นะแล้วก็สั่งเลยนะน้ำส้มโคตรส้มเลยแล้วความเป็นมาของร้านหน่อยทำไมถึงได้ชื่อร้านว่าโคตรส้ม
ได้เลยครับ ได้ครับ
ก็จริงๆแล้วอย่างที่เราบอกว่าเรามีส้มทั้งสามสายพันธุ์
ครับ
นะฮะ
รวมถึงเนื้อส้มด้วย
ครับ
อืม
เราต้องการให้กินไปปุ๊บเรารู้สึกแบบโอ้โหมันมันโคตรส้มเลย
มันโคตรส้มใช่ไหม
เออโคตรส้ม
มันไม่มีอย่างอื่นผสมเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ครับ
ครับมันมี่แต่ส้มเท่านั้นแล้วก็
ครับ
เราก็จะมี line product อื่นๆที่เกี่ยวกับส้มออกมาเพราะฉะนั้นถ้า
อ๋อ
อืม
ใครมาที่ร้านเราเนี่ยก็จะเจอแต่ส้ม
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับส้มทั้งนั้นนะ
ส้ม
ได้ข่าวว่าจะมีสี่เมนูที่ยังไม่เปิดกำลังจะเปิดนะ
ใช่
ใช่ครับผม
ครับมาให้พี่พศกับผมได้ชิมในวันนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่อ่ะน้องทำเลยน้อง
ใช่ครับ
ทำเลยเนาะในระหว่างที่ทำเลย
ทำเลยเดี๋ยวพี่จะชิมแต่จริงๆเนี่ยถ้าแบบผู้ใหญ่บอกว่าเอ๊ะทำไมชื่อโคตรส้มเราเรามีชื่อเพราะๆด้วยนะ
ชื่ออะไรฮะ
โคตรส้ม
โคตรส้มอ่า
โคตรส้มอ่าพอผู้ใหญ่บอกเอ๊ะจะใช้ลูกหลานไปซื้อ นะ
ครับ
วัยรุ่นก็จะโคตรส้มแต่คนธรรมดาก็โคตรส้ม
โคส้ม
ครับผม
นะครับ
แต่ว่าความพิเศษครับยังไม่เพียงแต่มีแต่ส้มนะพี่พศฝั่งนี้เลยได้ข่าวว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
โคตรมะพร้าว
โคตรมะพร้าวโคตรพร้าวโคตรพร้าวนะครับ
โคตรพร้าวเออนะฮะ
ครับ
ฝั่งนี้คือโคตรพร้าวนี่คืออะไรครับหรือว่ามีความพิเศษอย่างไร
เป็นเอ่อจริงๆโค้ดพร้าวเนี่ยเรากำลังจะเป็นตัวสินค้าใหม่ที่ออกมานะครับเป็นน้ำมะพร้าวสดจากเอ่อบ้านแพ้วเลย
ครับ
นะครับ
อืม
เวลาทานเนี่ยเหมือนเราทานจากลูกเลยฮะ
ครับ
สดๆมาทุกวันจากสวนนะครับ อันนี้เป็นเกรดส่งส่งออกด้วยนะฮะสวนนี้
อ๋อ โอเคส่งออกเลย
อืม
ครับผม
ครับผม
เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับโคตรส้มเนี่ย
เอ่อถ้าโค้ดส้มทั้งหมดเนี่ยเปิดมาประมาณสองปีกว่าๆครับเปิดมา
อ่า
ครับ
พร้อมๆกับโควิดเลยฮะ
ครับ
อ๋อแต่ก็ยังก็ยังคนไปไปเดินตามห้างนี่เยอะนะเห็นนะ
อ๋อ
ครับ
มีที่ไหนมั้งนะ
ตอนนี้มีสิบเจ็ดสาขา
สิบเจ็ด
โอ
ครับ
สาขานะครับตรงห้าง
้
หลักๆก็อยู่ในห้างอยู่ในเซ็นทรัลอยู่ในเดอะมอลล์พารากอน
อะไรบ้าง ฉัน ใช
แล้วก็ตามพวก
่
community mall อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่พี่เคยพี่เคยเดินผ่านโอ้ยน่าทานมากน้ำส้มเขาแล้วพอทานเข้าไป
ครับผม
ส้มทั้งส้มเพียวๆเลยอ่ะไม่ผสมหัวน้ำส้มอะไรเลยนะคะ
ครับผม ครับผมซึ่งวันนี้เรามาถึงรายการก้องซดพชร์มู
อืม ใช
มีโปรโมชั่นเด็ดๆไหมครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชมผ่านรายการนี้ไหมฮะ
่
มีครับผม
เออ
มีใช่ไหมฮะนี่เลยครับเมนูที่ขายนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นโค้ดส้ม
นะครับ อ่ะ
ห้าร้อยมิลลิลิตร แปดสิบบาทต่อขวดนะ
นี่นี่อันนี้ห้าร้อยมิลลิลิตร
ซื้อสี่แถมหนึ่ง
ว่ะ
ใช่ใช่ห้าร้อยมิลลิลิตรใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่ครับขวดนี้คือห้าร้อยมิลลิลิตรครับ
ห้าร้อยมิลลิลิตรนะฮะ
ครับผมเอ่อ
ครับผมซื้อสี่ขวดแถมหนึ่งขวด
สี่ขวด
ครับ
แถมหนึ่งขวดเป็นห้าขวด
ครับ
ครับผม
ขวดละแปดสิบบาทนะครับ
ครับผม
แล้วก็โค้ช
แล้วก็มีขวดตัวเอ่อพันมิลลิลิตรครับหนึ่งพัน
ร้อยมิลลิลิตร
หนึ่งพันมิลลิลิตร
มิลลิลิตรฮะ
อ๋อ
สองขวดแถมตัว
อ๋อหนึ่งพัน
ห้าร้อยมิลลิลิตรหนึ่งขวดฮะ
อ๋อครับผมแล้วก็มีโค้ดส้มยูสุสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับราคาขวดละเจ็ดสิบเก้าบาท
อ๋อ
ครับ
ซื้อสามขวดเนี่ยเหลือเพียงแค่สองร้อยบาทเท่านั้นแล้วก็โปรโมชั่นสุดท้ายครับโค้ดส้มห้าร้อยมิลลิลิตรแปดสิบบาท
เป็นโค้ดพร้าวครับ
ซื้อ เอ้ยโค้ดพร้าวโทษทีครับโค้ดพร้าวนะครับแปดสิบบาทนะครับซื้อสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนั่นเอง
เออ
ครับผม
ครับ
นั่นนั่นลองชิมหน่อยสิพี่
เดี๋ยวจะเทให้ดูครับ
พี่ป๊อปพี่ป๊อปทำให้
อ่า
เนี่ยครับมันจะมีเนื้อ
กินเลยนะชิมเลยไหม
กระเด็นขึ้น
เนื้อแน่น
โอ้โห
มาเลยฮะ
แน่น
แต่เนื้อเยอะจริงคุณผู้ชม่
ใช แล้วราคาไม่แพงด้วยบาลานซ์แพงกว่านี้นะแต่นี้ก็แบบฉันชิมนะ
ครับ ครับ เป็นไงบ้างครับพี่พศ
น้ำส้มเราต้องเคี้ยวฮะ
มีน้ำส้มด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่มีเนื้อส้ม
เนื้อส้มเนื้อส้มเยอะไหมครับแต่เมื่อกี้ตอนเทผมเห็นนะโอ้โหก้อนใหญ่มากเนื้อส้มคือชิ้นคำโตๆเลยฮะ
อืมอร่อยมาก
รสชาติเป็นไงบ้างครับพี่พศ
รสชาติแบบน้ำส้มเลยอ่ะ
น้ำส้มเลย
น้ำส้มไม่ใช่แบบไม่มีหัวผสมอะไรมันคือน้ำส้มอ่ะ
ครับผม
ไม่รู้จะพูดยังไงมันก็คือน้ำส้มอ่ะ
ฟินไหมฮะ
ฟิน
อ่ะใครอยากฟินแบบพี่พศครับสามารถสั่งได้เลยครับเราขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับสามารถโทรได้เลยครับศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ห้าครับหรือว่าแอดที่ คิว อาร์ Code ได้เลยครับวันนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยสามารถ
ที่ที่สำคัญคือมันมีเนื้อส้มด้วยไงมันไม่ได้มีแต่น้ำมันมีเนื้อส้ม
เนื้อส้ม
ได้ยัง
ที่แบบ เออ
อ่ะเดี๋ยวขอดูเมนูแรกเมนูแรกเสร็จแล้วเหรอ
เอามา
อืม
ครับผม
ครับผมเมนูแรกชื่อเมนูอะไรครับ
เอ่อเป็นโคส้มครีมชีสครับ
ครีมชีส
ครับผมเป็นครีมชีสจากเกาหลีฮะ
โอ้ ครับ โอ้อันไหนครีมครีมชีสชีสเนี่ยผมชอบ
อ่ะให้พี่ชิมอีกเหรอโ
ได้ครับผม
เอาพี่พศชิมเหรอได้เลยครับผม
อ้ย ชิม
เป็นครีมชีส
สามารถกินเฉพาะครีมชีสน้ำส้มหรือสุดท้ายจะคนด้วยกันก็ได้
ครีมมันมากเลยอ่ะ
อร่อยไหม
นะครับ
อร่อยไหมครับพี่พศอร่อยเนาะ
ท่านผู้ชมสั่งไปกินได้เลยนะ
ก็เป็นตัว เทเลย
อันนี้คือเมนูที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ
มีความสุขมากเธอพูดไปเลยฉันจะกิน
ได้อันนี้คือพี่พศทานคนแรกนะทานคนแรกนะนี่เมนูที่จะเปิดตัวนะครับกับส้มเอ่อครีมชีสครับแล้วนี่เมนูอะไรครับ
ครับตัวนี้เป็นเอ่อโค้ดส้มเลมอนโซดาครับ
เลมอนโซดา
อ่ะพี่อีกเหรอ
ได้ครับพี่พศก็ได้พี่พศพี่พศ
อ่ะเธอกินบ้างสิเธออย่ามาโยนให้ฉันคนเดียว
คนรีวิวฟังผมเหรอได้เลยครับ <laughs> นะครับมาโคเอ่อโคส้มโซดานะครับเลมอน
อ่าแล้วก็มีน้ำมะพร้าวนู่นมะพร้าวขอดูน้ำมะพร้าวหน่อย
น้ำมะพร้าวโคนมะพร้าว
อืม
นะฮะ
พี่อย่าหันหลังพี่อย่าหันหลังเดี๋ยวคนไม่เห็นหน้าพี่นี่
ครับผม
โคนมะพร้าว
น้ำมะพร้าว นะโคตรมะพร้าวอร่อยเหมือนกัน
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นมะพร้าว
ธรรมชาติไหม มะพร้าวธรรมชาติ
จากบ้านแพ้วครับ
บ้านแพ้วเกรดส่งออกได้นะพี่พศ
ใช่ครับโดยตรงเลย
อันนี้คือเกรดส่งออกนะ แล้วก็สดใหม่ทุกวันเลยครับ
เฮ้ยรสชาติน้ำมะพร้าวแบบ เหมือนออกจากกินจากลูกเลยอ่ะ
อ๋อ
ลองชิมไหมครับ
อันนี้คือเมนู
ตัวนี้เป็นโค้ดส้มเอ่อเป็นส้มโอเลี้ยงฮะ
ส้มโอเลี้ยง
โอเลี้ยงใส่น้ำส้ม
ครับผม
โอเคครับได้ครับโอเลี้ยงใส่น้ำส้มนะครับนี่ครับเมนูนี้เลย
อร่อย นะครับ
นะฮะเดี๋ยวผมคนนิดนึง
อ่ะท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับก็ช่องทางติดต่อนี่เลยโทรเบอร์นี้เลย เออขอโทษนะครับบางเบอร์โทรศัพท์นะฮะตาฉันไม่ค่อยดีนะศูนย์หกหนึ่ง
อันนี้อร่อย
หกห้าหนึ่งเก้าหกหนึ่งห้านะครับ
ใช่ครับ
หรือ Facebook ก็คือโค้ชส้ม
ครับ
นะครับ
อะไรวะ
Official ครับ อ๋อ Facebook นะครับโค้ดส้มส้มโคตรโคตรนั่นเองครับแล้วก็
อ่านะครับ
รวมถึงพี่โพสสำหรับใคร
ไอจีก็มี
ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็มีเหมือนกันครับ
อืม
อ่ะใครที่อยู่ต่างจังหวัดครับอยากจะนำสินค้าไปขายหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็สามารถสมัครตัวแทนจำหน่ายแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับจะได้มีรายได้ด้วยนั่นเอง
ใช่ เรา
ครับผม
ครับพี่พศ
ยกรถเรายกร้านส้มอย่างนี้ไปให้คุณเลยใช่ไหมสมมติเป็นแฟรนไชส์อ่ะ
เอ่อถ้าเป็นตัวแทนไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็น
ตัวแทนสามารถสั่งเป็นออเดอร์ได้
อ๋อ
เอาน้ำส้มไปขายอย่างเดียว
ใช่เรามาเปิดรายการนี้เป็นรายการแรกนะครับแล้วก็เอ่อรับจำนวนจำกัด
โอ้
ใช่
จังหวัดหนึ่งประมาณสามคนเท่านั้นนะฮะ
แล้วร้านอาหารไหนอยากติดต่อไปขายได้ไหมเอาน้ำส้มไปขายตามร้านร้านอาหารทั่วไปถ้าใครสนใจก็นี่เบอร์โทรนี้นะครับอ่ะ
ได้เลยครับได้เลย ตอนนี้เรามีเข้าร้านอาหารอยู่แล้วครับ
ครับผม
หรือว่าใครอยากลองชิมก็สั่งไปทานที่บ้านได้และที่สำคัญไปเดินตามห้างเดอะมอลล์เซ็นทรัลทุกห้างจะเจอโคตรส้มรถสวยๆร้านสวยๆคันนี้จอดอยู่
ครับผม
เชิญไปทานได้แล้วก็วันนี้หมดเวลา
ใช่แล้วครับ
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเที่ยงครึ่งนะครับรายการก้องซดพชร์มูนะครับเวลาทุกวันทางช่องเก้า
ครับผม
เอ็ม คอท เอช ดี นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ป๊อป
ขอบคุณ
และ
ขอบคุณครับ
ครับ
ร้านโคตรส้มที่แสนจะส้มแสนส้มนะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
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 สี่คนสิ